เพื่อนๆคะวันนี้นะคะมีคนมารับมอเตอร์โฮมแล้วนะคะนี่นะคะคันเล็กของเราเราขายให้กับเพื่อนคนเวียดนามนะคะกูจะให้เพื่อนๆดูนะคะเคไม่อยากเก็บไว้นะคะเพราะเราไม่ได้ใช้ค่ะ เค้นขายให้กับเพื่อนคนเวียดน,นามขายเหมือนยกให้ฟรีค่ะเค้นขายไปแค่สามพันเหรียญน,นะคะเพื่อนๆเน,นี่ยค่ะ so, รถคันนี้นะคะขึ้นเขาลงห้วยไปด้วยกันทุกที่นะคะแต่มันคันเล็กค่ะปู่อยากได้คันใหญ่นะคะพวกปู่กับเคงก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะแต่พอเปลี่ยนแล้วตอนแรกก็ว่าจะเก็บไว้นะคะเพราะว่าเวลาเราไปไหนเราสถานที่แคบๆเราจะเอาคันนี้ไปแต่เราก็ขี้เกียจขนของขึ้นลงแล้วก็ย้ายนะคะเราก็เลยไม่ได้ใช้เราก็เลยตัดสินใจถามเพื่อนคนเวียดนามนะคะว่าจะเอาหรือเปล่า เพราะว่าเคนขายให้ในราคาถูกมากเลยนี่นะคะเพื่อนๆเ, oh, so เคนให้ไปทุกอย่างนี่นะคะให้ผ้าคลุมรถแล้วก็เคนก็ทำความสะอาดข้างในใ้เขาเรียบร้อยแล้วก็เปิดไฟแล้วให้เขามารับนะคะเพราะว่า เราจะใช้ตรงนี้นะคะเอาเทลเลอร์ออกนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเต็มไปหมดเพราะว่ารถมันขวางนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะคะนี่นะคะเพื่อนๆข้างในนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆคอนโซลหน้านะคะทุกอย่างยังดีอยู่เลยนะคะเพื่อนๆแต่มันคันเล็กสำหรับปูกับเคนนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเตียงเตียงนอนที่เป็นโซฟานะคะเพื่อนๆ Okay. So if I would have wrecked it, totaled it, they would have given me seven thousand eight hundred. Okay. After five hundred dollar deduction. <laughs> okay. <laughs> yeah, wow. so, Underneath okay, okay. there's a little holding compartment. Okay. Menu, okay. Yep, for the manual. Um and then your power Okay, so right now you see that little green light. Look in here. Oh. Mm -hmm. so mm -hmm. You can get 12 volts. Me. like a 12 volt, mm -hmm. mm -hmm. 12 volt to which is kind of neat green light came on by me pressing. นี่นะคะคันเล็กของเราและนี่ก็คือคันใหญ่ของเราที่เก็บไว้ในกระดาษนะคะเพื่อนค่ะนี่นะคะเราจะมองเห็นข้างในรถนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะโอเคบายบาย We had a great time in that motorhome ดม เราจะเซฟบายบายรถมอเตอร์โฮมคันนี้กันแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนจัมเบอ r f รี่ Right. Press it press it again that comes out. Right. Okay. Hello. Hello. Right. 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 I need Do you need gas? Make sure you have phone on. Do you need gas? No. Say bye-bye. โอแลนดิไดรฟ์เวลีพาร์นาวโอมายกอดไอมิสซิ่มอตอรโฮมโอเวเลบายบาย